สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำข้าวผัดไข่นะคะ ข้าวผัดไข่ของเราเนี่ยก็ส่วนผสมไม่เยอะนะคะ เราเอาของที่เรามีในบ้านนะคะ วันนี้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะเลยค่ะ ทำให้เขาร้อนก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลยค่ะ สองใบนะคะ หลังจากที่เราใส่ไข่ไก่ลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้ไข่ไก่เขาแตกนะคะ ให้แยกออกจากกันค่ะ เพื่อที่เวลาเราใส่ผักนะคะ ผักเขาจะเกาะติดกับไข่ค่ะ หลังจากที่เราคนให้พอดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผักคะน้าลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนนะคะ ผัดให้ผักคะน้าสุกค่ะ หลังจากที่ผักคะน้าสุกแล้วเนี่ย เราก็ใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันอีกทีนะคะ หลังจากที่ข้าวเราเข้ากันดีแล้ว เราก็ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม และซอสมะเขือเทศนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากซอสมะเขือเทศเป็น ซอสพริกก็ได้นะคะ จะอร่อยอีกแบบนึงค่ะ จากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อ้อ อย่าลืมใส่ผักชีนะคะ เราลืมถ่ายไว้ค่ะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เสิร์ฟกันได้เลยนะคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ ข้าวผัดไข่ของเรา เคล็ดลับข้าวผัดไก่ไข่ของเรานะคะ ก็ ต้องผัดข้าวให้มันกระเด็นเป๊ะๆๆนะคะ แล้วจะอร่อยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องฟาร์มคุณแม่เปล่งเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ